เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
ต่อเนื่องกันละกันค่ะสำหรับคุณบัวแล้วก็คุณกระทิงนะคะ
โอ้คู่นี้ก็มาแรง
โอ้โหคู่นี้บอกเลยว่ามุ้งมิ้งไม่หยุดขนาดละครจบไปแล้วอ่ะก็ยังมีกระแสอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาสรุปกันโดยรวมแล้วกันคุณผู้ชมค่ะว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้างนะคะกับคู่นี้นะอย่างเขาบอกว่าเจอกันครั้งแรกเนี่ยต่างฝ่ายต้องคิดอยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยต้องร่วมงานกันอีกคนนึงจะเป็นยังไงนะจะร่วมงานกันแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับ อืม เออ
กระทิงบอกเลยบอกว่าตอนแรกที่ยังไม่ได้รู้จักหรือได้คุยเนี่ยเคยเจอตามงานช่อง
อืม อืม
ก็บอกว่าคนนี้บัวนะบอกคนอื่นบอกว่าคนนี้บัวนางก็จำภาพตอนนั้นนะคิดว่าเขาน่าจะเป็นผู้หญิงเรียบร้อยน่ารักใสๆหวานๆซื่อๆอย่างนี้นะคะแต่ทางฝั่งของคุณบัวบอกว่า
อ่า อืม ครับ
จำไม่ได้ว่าเจอครั้งแรกที่ไหนนะแต่คิดว่าเป็นงานช่องนั่นแหละรู้สึกว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้ทำไมสูงจัง
เออ สูงยาวเข่าด
ทำไมผู้ชายคนนี้สูงจังเลยสูงมากสูงเท่าไหร่เขามิน่านี่ตอนนั้นนะคือสิ่งที่คุณบัวคิดแบบสูง190ก็คงจะมีแค่ทิงกับบอมนี่แหละที่สูงมากสูงไปไหนสูงไม่เกรงใจฉันตายแน่ถ้าต้องเล่นละครด้วย
ี อ่า เออ เออ
สรุปก็ได้เล่นด้วยกัน
ได้เล่นด้วยกัน
นะคะคุณบัวเนี่ยจะเป็นแบบผู้หญิงร่างเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแน่นอนแหละคุณกระทิงก็สูงน่าจะ190อัพอะ
อืม โอ้น่าจะสูงนะสูงอยู่หุ่นดีด้วยครับ
เนาะใช่ไหมเกือบ 2 เมตรนะคะ ทีนี้พอร่วมงานด้วยกันครั้งแรกเป็นยังไงอย่างพลาวมุกเนี่ยนะคะก็คือกระทิงบอกว่าตอนแรกสารภาพเลยว่าคิดว่าน่าจะคุยกับบัวยากน่าจะเข้ากันยาก
อืม อืม ดูเข้าถึงยากใช่ไหม
ดูเป็นภาพที่มองแล้วแบบเป็นผู้หญิงที่เข้าถึงยากอะไรอย่างเงี้ยแม่แล้วก็บอกว่าแต่ว่าพอเพื่อทำให้เคมีมันตรงกันก็เข้าไปแหย่ๆกวนๆเขาแต่จริงๆต้องบอกว่านักแสดงที่เป็นแบบ
เออ อ่า
professional เขาก็จะละลายพฤติกรรมกันแบบเนี้ย
เออตามภาษาผู้ชายเนี่ยลองไป
จริง
แย่ๆก่อนนะเออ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 เพราะเดี๋ยวต้องร่วมงานกันไงเออ
เล่นได้หรือเปล่าใช่แล้วยิ่งเล่นเป็นคู่กันแบบนี้นะมันจะต้องแบบทำให้สนิทกันจริงๆนะคะส่วนทางคุณบัวบอกว่าตอนแรกที่เจอในกองละครพาวมุกเนี่ยเราก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนก็คืออย่างที่บอกว่าเคยเห็นมาก่อนแต่ไม่เคยร่วมงานกัน
ใช่ ครับ
นะคะแต่พอได้มาร่วมงานกันจริงๆแล้วเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเป็นคนที่สนุกมากเลยเฮฮาแล้วก็น่ารักเป็นตัวของตัวเองคนในกองเนี่ยเอ็นดูกระทิงมากื
อืม อ
นะคะอันนี้โดยรวมนะคุณผู้ชมค่ะโดยไปถึงเรื่องที่2ก็ยิ่งแบบสนิทกันมากยิ่งขึ้นนะคือแค้นรักสลับชะตา
ม สลับชะตาครับ
มันผ่านเรื่องแรกมาแล้วเรื่องที่2ก็ไม่เป็นปัญหาแน่นอนแหละการร่วมงานกันเขาเริ่มรู้เคมีของกันและกันก็มีการปรับตัวด้วยกันง่ายขึ้นนะคะจึงไม่แปลกอะไรที่วันนี้เนี่ยนะคะคู่ของคุณบัวและคุณกระทิงเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ทำเอาแฟนคลับเนี่ย
อ่า
happy มากๆที่เห็นทั้งคู่เนี่ยร่วมงานกันนะก็ดูถึงว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ละครที่เคมีตรงกันด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ใช่แล้วก็แฟนคลับก็จับจิ้นกันไง
ใช่
จับให้จิ้นกันคู่นี้ก็มาแรง
เนาะ
มาแรงแซงทางโค้ง
ถึงแม้ว่าแบบ หนุ่มกระทิงจะแบบว่าออกมาเปิดตัวแฟนสาวแล้วแต่ก็ยังมีความอินกับละครคนก็ยังจิ้นอยู่
เออ ใช่ก็ไปจิ้นกันในจอต่อ
ถูกต้องนะคะ
นะครับ
อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องโดยรวมนะคุณผู้ชมค่ะจริงๆต้องบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งคู่จริงๆแหละที่เราอยากจะติดตามว่าเขาจะมีมาใน
อืม
character ไหนของทั้งคู่เนาะอันนี้ก็เห็นความแบบน่ารักใสๆเป็นผู้หญิงน่าทนุถนอมนะคะรวมไปถึงเกี่ยวกับคุณกระทิงก็จะแบบเล่นได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของสองเรื่องเลยที่แบบมีการสลับ
ครับ อืม
ร่างกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นสุดยอดแล้ว
ใช่ ครับ
นะคะที่นักแสดงสามารถที่จะถ่ายทอดออกมาได้เพราะต้องจำว่า character นี้เล่นอย่างนี้นะ character ไปอยู่อย่างนี้เล่นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันนะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวลองไปดูอันนี้อีกนิดนึงแล้วกันแม่เขาถามว่าในสายตาของบัว
อ่า ครับ
กระทิงเนี่ยเป็นผู้ชายแบบไหน
เออแบบไหน
คุณบัวบอกว่าภายนอกก็คือแน่นอนหุ่นดีสูงหล่อเลย
เออเป็นที่ปรารถนาของสาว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 ๆชอบอืม
แน่นอนผู้หญิงชอบนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่ hyper เพราะจะเล่นแหย่ตลอดเวลานะคะแล้วก็เป็นคนน่ารักพูดตรงๆจริงใจและเป็นผู้ชายที่ทำให้คนรอบข้าง
ครับ
happy
เอออยู่ด้วยแล้วมีความสุข
อุ๊ยแม่พูดถึงผู้หญิงผู้หญิงก็จะตายผู้ชายแบบนี้แหละใช่เพราะไม่ใช่รักแค่
เออ ใช่ไหมะ ดูสายตาก็สิน้องกระทิงอ่ะสายตาพิฆาตเหมือนกันนะ
เนาะ พิฆาตไหม
พิฆาต
เสียสับจริงๆนะอ่ะสำหรับกระทิงบ้างล่ะกระทิงบอกว่ามองบัวยังไงเขาบอกว่าก็ไหนที่บอกเป็นผู้หญิงหวานๆเป็นผู้หญิงที่แบบน่าทนุถนอ
เออ เออ เออ
มอะไรอย่างเงี้ย นะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบผู้ชายหลายๆคนก็หมายปองเหมือนกันแหละสาวบัวน่ะ
เออ พอเขาพูดถึงกันอย่างนี้เรารู้สึกแบบอารมณ์แบบว่าอุ๊ยฉันต้องตายแน่ๆเลยกับคู่จิ้นคู่เนี้ยอารมณ์แบบว่า
ฟินตามนะแม่เนาะ
ฟินตามอ่ะเออ
นะคะอ่ะมาต่ออีกนิดนึงแล้วกันเขาบอกว่าแล้วมุมที่คิดว่าต่างกันสุดๆเลยของทั้งคู่
ครับ อืม
มันต้องมีบ้างแหละมันจะมีมุมที่แบบมุมดีก็จะมีมุมอะไรที่คิดว่าจะต้องมาปรับมาจูนกันนะคุณกระทิงบอกว่ากระทิงเนี่ยเป็นคนคิดน้อย
อ่า
อ่ะ character ไงอยากทำอะไรทำเป็นคนตรงๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้เพราะคิดปุ๊บทำปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องมาปรับจูน
อ๋อปุ๊บปั๊บรับโชคไปเลย
ใช่ก็ต้องมาปรับกันจูนกันนิดนึงนะคะส่วนคุณบัวบอกว่าบัวก็น่าจะเป็นเรื่องจังหวะในการใช้ชีวิตเพราะว่าบัวเนี่ยชิลเป็นผู้หญิงชิลๆแล้วก็ไม่ใช่แค่สบายนะแต่ชอบทำอะไรแบบช้าๆเงียบๆอุ้ยก็ตรงกับตัวเขาเนาะ
เออ อืม เออช้าๆได้พาเล่มงาม
ได้ไหมแม่
ใช่ไหมเออหวานหวานไงหวานหวาน
นะคะ สองคนนี้ก็ดูนอกเหนือจากจะมีความสวยงามความหล่อเหลาแล้วนะคะก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของความเฮฮาด้วยนะคะที่ทั้งคู่มีอยู่นะรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องถามถึงเรื่องวันเกิดนะที่12สิงหาคมที่ผ่านมานะคะของสาวบัวเนี่ย12
อืม อืม
สิงหาอวยพรอะไรให้กับคู่จิ้นคนแรกบ้างกระทิงบอกว่าอวยพรให้บัวมีความสุขมากๆแล้วก็น่ารักแบบนี้ตลอดไป
เออก็น่ารักน่ารักคู่นี้
นะคะ ค่ะสรุปโดยรวมในสุดท้ายแล้วก็คือทั้งคู่เนี่ยนะคะก็คือฝากผลงานเนาะให้ติดตามเขากันด้วยละกันสำหรับใครที่เป็น
ครับ อืม
แฟนคลับนะคะ FC คู่จิ้นนะคะของบัวแล้วก็กระทิงนะคะก็ติดตามในทุกๆเรื่องของเขาด้วยละกันนะจ๊ะรวมไปถึงก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวบัวเขาจะมีรายการ
FC
YouTube เป็นของตัวเองแล้วยังไงก็คุณบัวเขาก็ฝากไว้ให้ไปติดตามรายการเขาด้วยจ้า
อืม เอาละครับ